คุณยังใช้นามบัตรเก่าๆนามบัตรกระดาษอยู่หรือเปล่าคะจากธุรกิจเล็กๆกลายเป็นธุรกิจใหญ,ใหญ่จากธุรกิจใหญ่หญกลายเป็นที่รู้จักมากมายสิ่งที่มุมจะบอกก็คือในยุคปัจจุบันค่ะคนเราทําง,งานกันกิ่งขึ้นหนึ่งคนมีธุรกิจมากมายแตไ่ไม่รู้จักวิธีสร้างตัวตนของตัวเองค่ะบางคนก็ยังติดอยู่กับวิธีการเดิมๆค่ะนั่นคือการแจกนามบัตรจะบอกว่ามันก็ไม่ได้ผิดค่ะ แต่ว่าปัจจุบันเราก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับยุคสมัยซึ่งในยุคปัจจุบันนี้เป็นยุคของดิจิทัลค่ะเพราะฉะนั้นเราต้องตามให้ทันค่ะการทำนาบัตรออนไลน์หรือจิ t ตลิงก์เป็นอีกสิ่งหนึ่งค่ะที่ทำให้ผู้คนได้รู้จักตัวตนของเราและธุรกิจของเรามากยิ่งขึ้นโดยตัวจิ t ตลิงก์ค่ะจะเป็นลิงก์ที่คุณสามารถออกแบบนามบัตรออนไลน์ได้ตามที่คุณต้องการ คุณสามารถใส่ข้อมูลธุรกิจทุกอย่างที่คุณต้องการนำเสนอได้ภายในลิงก์เดียวนาบัตรออนไลน์ที่จะทำให้การติดต่อธุรกิจของคุณง่ายมากยิ่งขึ้นโดยที่คุณไม่ต้องพกนาบัตรให้หนักกระเป๋าอีกเลยค่ะและนาบัตรออนไลน์นี้จะช่วยสร้างความน่าเชื่อถือและทําให้ทุกคนรู้จักธุรกิจของคุณง่ายๆเพียงแค่คลิก